รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับคิมค่ะ พัฒมนการจนะพันธ์ในรายการ One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ เรานะคะจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวสัมผัสศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่หลากหลายค่ะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมต่างๆ ในโครงการ ซี พอร์ต ของชุมชน หรือ Cultural Product of Thailand ค่ะ ที่ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ จนเกิดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะขิมพาทุกคนมาเที่ยวกันที่จังหวัดชุมพรค่ะ
One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน
ถ้าพูดถึงกลุ่มหม่อนไหมบ้านป่ากล้วยนะคะ ชาวชุมพรหลายๆ คนอาจจะนึกถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่สมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยย้ายภูมิลำเนาจากทางอีสานมาตั้งรกรากอยู่ที่ตำบลนาสักอำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่วิสาหกิจชุมชนแห่งนี้เนี่ยเขายังโด่งดังในเรื่องของการทอผ้าไหมด้วยค่ะ จนได้รับรางวัลต่างๆ มากมายเลย วันนี้ขิมก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวที่นี่ค่ะ ที่ชุมชนคุณธรรมบ้านป่ากล้วยอำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะ ชุมชนคุณธรรมบ้านป่ากล้วยนะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านป่ากล้วย ตำบลนาสัก อำเภอสวี จังหวัดชุมพรค่ะ ห่างจากถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด บริเวณสามแยกเขาปีบ อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร ประมาณ สิบสาม กิโลเมตร การเดินทางมาก็ไม่ยากเลยค่ะ ขับรถจากตัวเมืองชุมพรใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ก็จะมาถึงที่ชุมชนบ้านป่ากล้วยแห่งนี้แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะขิมก็ได้มาอยู่กับพี่ทองดีประธานกลุ่มหม่อนไหมบ้านป่ากล้วยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทองดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ทองดีค่ะ ประวัติความเป็นมาของกลุ่มหม่อนไหมบ้านป่ากล้วยนี้ เป็นมายังไงคะ หนูทราบมาว่าคนในสมาชิกในกลุ่มเนี่ยไม่ใช่คนในพื้นที่ละแวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
แต่ก่อนพี่อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา พอด
ค่ะ
ี ทางทางใต้นี้เขาจะมีการปลูกกาแฟแต่ก่อนตั้งแต่ปีสองสามก็มามาปลูกปลูกกาแฟแล้วก็รายได้ดีใช่ไหมแต่ก่อนมันโลร้อยกว่าบาทพอดีตอนนี้กาแฟก็ไม่มีแล้วมีแต่ทุเรียนที่ได้ความรู้มาพ่อแม่ก็พาทำในการปลูกหมันเลี้ยงไหมมีแต่คนแก่คนเฒ่าทำใช่ไหมจะเป็นไหมพันธุ์ไทยพันธุ์ไทยพื้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ ก็คือทั้งหมดก็คือย้ายมาจากทางอีสานหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
พอก็ได้ความรู้ติดตัวมาพอปีสี่เก้าก็แนะนำสมาชิกในการปลูกหมันเลี้ยงไหมแล้วก็ขายเส้นไหมแต่ก่อนเราจะขายเส้นไหมพอศสองพันห้าร้อยห้าห้าเจ็ดนี่แหละเขาจะเริ่มรู้ว่าเรามีเขาก็มีคนเข้ามาดูงานดูอะไร
อืม
ไปอบรมมาเราก็มาแนะนำสมาชิกในการทอผ้าแล้วต่อยอดในการ ไม่ใช่จะเลี้ยงแต่ไหมอย่างเดียวอ๋อ
อย่างเดียวก็เริ่มทอด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะจากที่หนูเห็นเนี่ยก็คือหลายๆคนเข้ามารวมกันทำอย่างพี่เขาก็ทำมีทำอันนู้นทำอันนี้คือแต่ละคนเราแบ่งแยกหน้าที่ของสมาชิกกันยังไงคะว่าคนไหนทำอะไรมีหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออทอ อืม เราตั้งกลุ่มเราก็มีประธานรองประธานเลขาเฮลิยิกแบบนี้เราก็ประสานกันแต่เวลาการการขายเขาจะเขาจะทำของเขาเองแล้วก็ให้ให้ถ้าถ้าเขางานที่มีออเดอร์เยอะๆอย่างนั้นเราก็มอบหมายให้คนไหนจะทำทำถ้าทำได้แบบนี้เขาก็ขายได้แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ก็สมมติมีคนสั่งลายดอกพุทธรักษามาใครทำได้คนนั้นก็ไปทอมาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออ เออ อืมเพราะว่าถ้าเยอะเราทำไม่ทันเราก็กระจายกันทำ
กระจายคนในกลุ่มว่าใครทำลายนี้ได้ก็ให้ไปทำลายนี้แล้วจริงๆสมาชิกในกลุ่มเรามีประมาณกี่คนคะ
อืม เออ ค่ะ สมาชิกในกลุ่มก็ประมาณยี่สิบคนนี่แหละ
แล้วจริงๆก่อนจะมาเป็นผ้าไหมหนึ่งผืนนี้ขั้นตอนมันต้องทำอะไรบ้างคะพี่ลองดู
ถ้า ขั้นตอนจากจากเราสาวเส้นเราก็ทำเส้นไหมมาตรฐานมกสแปดพันจะจะจะให้เส้นที่มีความสม่ำเสมอกันสมาชิกทุกคนก็ได้เข้าอบรม
อ๋อ
มกส
ลบอบรมมาแล้วเส้นนี้ก็คือมาจากตัวหม่อนตัวไหมหม่อน
มกสเก้าพัน ตัวไหมค่ะ
อ๋อ ก็คือเราไปสาวรังเขามาเลยใช่ไหมคะแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เหรอคะแล้วหลังจากอันนี้เสร็จ
ค่ะ ค่ะสาวหลัง ค่ะจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็มาลอกกาวแล้วลอกกาวแล้วเราก็ทำตีเกลียวต้องทำเส้นให้มันกลมก่อนแล้วเราก็ถ้าเราจะดูลายเราต้องคัดลายว่าเราในที่เราจะทอนี้เราจะทำลายไหนบ้าง
แล้วก็มาเป็น อ่า ค่ะ จริงๆแล้วลายเนี่ยมันมีเราคิดขึ้นมาเอง
เออ เคยทำแล้วใช่ไหม แล้วก็มีอาจารย์ที่ก็มาสอนแนะนำไม่ใช่เราจะเก่งอย่างเดียวค่ะเออมาสอน
อืมเขาก็มาสอนลายด้วยว่าทำอะไรได้บ้างอ๋อ
เราจะทำลายแบบไหนที่จะ สำหรับผู้บริโภคที่จะซื้อที่ต้องในตลาดที่ต้องการแบบนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วเรามีการพัฒนารูปแบบของลวดลายให้มันแบบทันสมัยขึ้นอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะคุณแม่
ก็ก็นี่แหละเริ่มเริ่มทำหลายสีนี่แหละแต่ก่อนเราจะทำแต่โทนสีขาวหรือเหลืองแบบนั้นแล้วก็ทำสีเดียวแต่ลายที่ประจำจังหวัดชุมพรของเราก็จะมีลายพุทธรักษาลายดอกไม้ประจำจังหวัดชุมพร
ค่ะ ลายพุทธรักษา แล้วลายผ้าที่อยู่ในโครงการ ซีพอต นี้จะเป็นลายไหนบ้างคะพี่นงดี
ก็จะเป็นลายพุทธรักษากับลายดอกรักราชกัญญา
อืมก็คือสองลายนี้อยู่ในโครงการ
แล้วก็
ซีพอต
ค่ะ กับลายลายลายขีดลายขอนี่แหละ
ก็อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
สมมติผ้าไหมชิ้นหนึ่งขายราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ถ้าเป็นสีธรรมชาติก็สามพันห้า
สามพันห้า
แต่ถ้าเป็นเคมีแบบนี้ก็สองพันห้า
อืมสีธรรมชาติจะแพงกว่าขั้นตอนมันยากกว่าเหรอคะ
ค่ะ มันมันนั่นกับผู้บริโภคด้วยไงมันไม่เป็นพิษ
อ่าแบบ feel ออร์แกนิก
แต่สิ่งแวดล้อมค่ะมันจะ
ไม่มีสารเคมีผสม
ไม่ ค่ะ
ก็เลยแพงกว่าเพราะว่าคุณภาพน่าจะเหมือนกับดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
บ แพงกว่า อ่าแต่มันมันจะมันจะดีเพราะว่ามันไม่มีสารอะไรตกค้าง
อืม แล้วจริงๆผ้าของกลุ่มหม่อนไหมบ้านป่ากล้วยกับผ้าของที่อื่นนี้แตกต่างกันยังไงของเรามีจุดเด่นที่ต่างจากคนอื่นยังไงบ้างคะ
จุดเด่นของเราที่เราพอขายได้เรามีลายอัตลักษณ์ของเราแล้วเป็นลาย ถ้าเป็นลายพุทธรักษาก็ลายดอกไม้ประจำจังหวัดชุมพรแล้วถ้าเป็นสมอพรก็เป็นลายของจังหวัดชุมพรเราจะเน้นตั้งแต่ อันเก่าของเราที่เคยทำเราก็ทำเหมือนกันแต่ถ้ามันลายเราขายได้เราก็ทำตามออเดอร์ที่เขามาสั่งจะเป็นดอกพุทธรักษาซะมากกว่า
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกพุทธรักษาที่แบบว่า
ค่ะที่ขาย
ฮิตฮิตที่ขายดีที่สุดใช่ไหมคะ
เพราะมันเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดชุมพร
แล้วหลังจากผ้าของเราเข้าไปอยู่ในโครงการ ซีพอต แล้วเนี่ยทางกระทรวงวัฒนธรรมเขาได้มาให้ความรู้หรือมาช่วยต่อยอดผลิตภัณฑ์ของเรายังไงบ้างคะ
แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นทางศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติชุมพรจะเข้ามาดูแลเราตลอดเรื่องการผลิตผ้าหรือลายผ้าหรือลวดลายผ้า
ค่ะ ค่ะ
ทางกรมก็เลยให้ศูนย์หม่อนไหมนี้ให้มาเราทำเป็นลายหรือเวลาขายก็ศูนย์หม่อนไหมพาเราไปที่ที่อย่างศูนย์ราชการแบบเนี้ยก็ให้แน่น
คือเขาก็เปิดโอกาสให้เราได้ไปแสดงตรงนั้นตรงนี้ได้
เออ อ่า ค่ะ ค่ะ
ขยายกลุ่มลูกค้าด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ จะไปที่เซ็นทรัลสุราษฎร์แบบนี้ก็ศูนย์หม่อนไหมก็มีบูธให้เราอย่างเงี้ย
ค่ะ
วัฒนธรรมนี่จะซื้อไปเลยซื้อผ้าของเราไปเหมือนกัน
ค่ะ
ทางศูนย์หม่อนไหมก็ซื้อเหมือนกัน
อื
<laughs> มีมีทุกที่ที่อาจารย์เข้ามาก็ต่อยอดให้ตลอดอย่างนี้ค่ะ
ม ก่อนที่จะเข้าโครงการกับหลังเข้าโครงการเนี่ยรายได้หรือยอดขายมันต่างกันมากไหมคะ
ก็ ถ้าพอเรามีทีพอร์ตของเราก็ขายได้ขาย
ก็คือขายได้มากขึ้น
ขายขายดีกว่ากว่าแต่ก่อนเพราะว่าแต่ก่อนเขาไม่รู้ว่าเรามีชุมพรมีด้วยเหรอชุมพรมีด้วยเหรอ
อืมใช่
เขาว่าแต่พอเขาเริ่มกระจายรู้ข่าวทางที่อบตนาสักอย่างเงี้ยแล้วก็ศูนย์หม่อนไหมหรือวัฒนธรรมหรือพชพัฒนาชุมชนเขาก็กระจายเขาก็ปีก่อนนี้จะตกอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรเพราะว่าเขาเดินแบบเดินอะไรพวกในพวกผู้ว่าอะไรแบบนี้
ค่ะแล้วพี่ทองดีคะถ้าสมมติมีคนสนใจอยากได้ผ้าไหมจากกลุ่มหม่อนไหมบ้านป่ากล้วยนี้สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ ศูนย์หกห้าสามแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่เบอร์โทรแต่เฟซไลน์ก็ทองดีสิริ
ค่ะ ทองดีสิริ
ค่ะ
สามารถทักเข้ามาได้หรือโทรมาได้เลยใช่ไหมคะ
แต่ ค่ะโทรมาได้
แล้วเมื่อกี้หนูเห็นเหมือนตรงนี้เขามีศูนย์การเรียนรู้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะในในการเลี้ยงไหมค่ะ
เลี้ยงไหมการเรียนรู้และการเลี้ยงไหมแล้วมันมีอะไรให้เราดูบ้างคะมีอะไรให้ทำบ้าง
ค่ะ ก็แต่แต่ในฐานนั้นจะมีเลี้ยงไหมอย่างเดียวถ้าเป็นทอผ้าก็ต้องอยู่ที่นี่ค่ะ
อืมก็คือไปดูการเลี้ยงไหมได้ดูการทอผ้าได้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แต่ เออการเลี้ยง ค่ะ ทอผ้าแต่บางบ้านก็ยังทออยู่เราเดินชมก็ได้
อืม ก็คือเราสามารถไปเดินชมขั้นตอนตั้งแต่เลี้ยงไหมตั้งแต่การทอตั้งแต่
เออ อืม
ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มจนจบสามารถดูได้ที่นี่หมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะดูได้
เดิมทีนะคะ ชาวบ้านป่ากล้วยเนี่ยมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครอบครัวค่ะ หรือประมาณ ห้าร้อย คน ซึ่งอย่างที่ขิมบอกไปแล้วนะคะ ว่าประชากรส่วนใหญ่ของชุมชนแห่งนี้เนี่ยเป็นชาวตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ที่ย้ายถิ่นฐานมาจากจังหวัดนครราชสีมาเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะ เพื่อมาประกอบอาชีพปลูกกาแฟในตำบลนาสัก อำเภอสวี โดยทุกคนเนี่ยได้นำความรู้เกี่ยวกับการทอผ้าไหมสาวมือด้วยกี่กระตุกติดตัวมาด้วยโดยเริ่มแรกนั้นนะคะ เป็นการทอผ้าไหมเพื่อใช้กันเองภายในครอบครัว จากนั้นจึงร่วมกันตั้งวิสาหกิจชุมชนกลุ่มหม่อนไหมบ้านป่ากล้วยขึ้นมา ในขณะนี้เนี่ยมีสมาชิกอยู่ประมาณ สามสิบ คนค่ะ ลายผ้าที่ทอส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นลายพันธุ์พฤกษา ลายดอกพุทธรักษา ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดชุมพร รวมไปถึงลายโคมห้า ลายดอกกาแฟชุมพร ลายนกนางแอ่น ลายขอ ลายขอวน ลายขิด แล้วก็ลายเขี้ยวยักษ์ค่ะ ซึ่งเป็นลายดั้งเดิมที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีนั่นเองค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ทองดีมากนะคะที่มาพูดคุยแล้วก็เล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของกลุ่มหม่อนไหมบ้านป่ากล้วยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างที่พี่ทองดีได้บอกไปนะคะว่าที่นี่นอกจากจะมีผ้าไหมสวยๆแล้วเนี่ยเขายังมีศูนย์กิจกรรมการเรียนรู้ให้เราไปดูตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเลยยังไงช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะเดี๋ยวฉันจะพาไปดูการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของที่นี่กัน อ๋อ อันนี้คือไข่ไหม แล้วเดี๋ยวเขาจะฟักเป็นตัวหนอนเล็กๆเงี้ยเหรอคะ
เป็นตัวหนอนเล็กๆ
One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน
อย่างที่บอกไปในเบรกที่แล้วนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยเขามีศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับงานผ้าไหมให้เราศึกษาอย่างละเอียดเลยค่ะ โดยที่เขาจะแบ่งเป็นฐานต่างๆนะคะ ตั้งแต่การปลูกมอน การเลี้ยงไหม การสาวไหม การย้อมสี การมัดหมี่ แล้วก็การทอผ้าค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ขิมจะได้ไปดูน้องหนอนไหมตัวเป็นๆด้วยจะน่ารักขนาดไหนงั้นเดี๋ยวลองตามไปดูน้องหนอนไหมกันค่ะ และตอนนี้นะคะขิมก็อยู่กับพี่เจ้ค่ะ ซึ่งพี่เจ้เนี่ยเป็นสมาชิกของกลุ่มหม่อนไหมบ้านป่ากล้วยแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจ
สวัส้ดีค่ะ
พี่เจ้ค่ะ ตรงหน้าของเรานี้คือเป็นขั้นตอนแรกสุดเลยใช่ไหมคะ คือการเลี้ยงไหมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งใบตรงนี้ก็คือใบหม่อนที่เขากินเหรอคะ
ใบหม่อน ค่ะ
ถ้าสมมุติจากตรงเนี้ยเลี้ยงเราต้องเลี้ยงนานแค่ไหนเราถึงจะเขาถึงจะทำตัวให้เป็นดักแด้
ยี่สิบยี่สิบวันค่ะ มันก็สุกค่ะ
อืม สุกเหรอคะ เขาเขาก็จะเป็นดักแด้เหรอคะ
อืม แล้วก็เป็นรังออกมาแล้วก็เป็น
อ๋อเป็นรังเป็นรัง
เป็นดักแด้ค่ะ
อ่า แล้วหลังจากนั้นเราทำยังไงต่อคะ พอได้เป็นดักแด้แล้ว
พอดักแด้แล้วเราก็เอาไปสาว เอาใยเป็นเส้นค่ะ
อืม สาวอะคะ
ค่ะ สาวเอาเส้นมันค่ะ
อ๋อ พอได้เป็นเส้นทีนี้เราก็ได้เป็นเส้นผ้าเลยหรือเปล่าคะ หรือยังต้องไปทำอย่างอื่นอีก
ก็เอาไปลอกกาวค่ะลอกกาวให้เป็นสีขาว
อ๋อ ต้องมีลอกกาว อ๋อ ลอกกาวพอลอกกาวเสร็จแล้วมันจะเป็นเหมือนบนหัวหนูนี่
อืมมาลอกกาว ค่ะ
ก็คือมันจะเป็นสีขาวๆนวลๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
จ้า
แต่หนูเห็นเหมือนก่อนลอกกาวมันจะเป็นสีเหลืองๆส้มๆสีเดียวกับสีรังเขาใช่ไหมคะ
สีเหลืองอ่ะ ค่ะ
อ๋อ แล้วลอกกาวคือเอาไปแช่น้ำเหรอคะ หรือว่าไง
เอาไปต้มมันมีสารทำให้เป็นสีขาวค่ะ
อื
เอาไปต้มมีด่าง
มค่ะ แล้วพอได้เป็นอย่างนี้ต่อไปเราทำยังไงต่อคะ
ต่อไปก็เอาไปมัดหมี่ค่ะ
อืม มัดทำลายใช่ไหมคะ
ทำลายค่ะ
อืม แล้วเสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปทออีกที
ค่ะ
อืม ค่ะ พี่เจคะ แล้วอย่างน้องไหมต่างๆเหล่านี้เราได้มาจากไหนคะ
ที่ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ
อ๋อ อันนี้คือไข่ไหม แล้วเดี๋ยวเขาจะฟักเป็นตัวหนอนเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นตัวหนอนเล็กๆ
เป็นเล็กแบบเล็กจิ๋วแล้วอย่างเงี้ย อย่างตัวในมือหนูอย่างเงี้ยมันอายุสักกี่วันคะ
อันนี้สิบห้าวัน
อืม สิบห้าวันก็ตัวใหญ่ขนาดนี้แล้ว จากไข่เม็ดจิ๋วๆอย่างงี้ สิบห้าวันจะได้เป็นน้องตัวเล็กน่ารักแบบนี้
พอยี่สิบวันมันก็เข้ารัง
อ๋องี้อีกห้าวันเขาก็เข้ารังแล้วป่ะคะเนี่ยอีกไม่กี่วัน
สุกแล้วก็เข้ารัง ค่ะ
เขาก็จะเข้าพร้อมกันทั้งถาดนี้เลยเหรอคะ
พร้อมกันค่ะ
อืม ก็คือมาพร้อมกันก็จะได้รังพร้อมๆกันเลยอย่างแผ่นนี้เนี่ยมีไข่ประมาณกี่ฟอง
ค่ะ
จะได้หนอนประมาณกี่ตัวคะ
สองหมื่นตัว
สองหมื่นตัวเลยเหรอคะ ก็คืออย่างอันเนี้ยไข่หนึ่งแผ่นนี้เท่ากับถาดนี้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ ถาดนี้ถึงสองหมื่นไหมคะเนี่ย
นี่รวมหมดทั้งสี่
อ๋อนี่สี่ถาดนี้คือมาจากแผ่นนี้แผ่นเดียว เยอะมาก หลังจากได้ไข่มาแล้วเอามาวางไว้เฉยๆได้เลยเหรอคะ รอเขาฟัก
เอามาวางไว้ เพราะว่ามันเป็นตัวมาแล้วเขาแจกมาเป็นตัวแล้วมาวางไว้เราก็
อ๋อ คือเขาอะเพาะจากอันนี้แล้วเขารอให้มันฟักเป็นตัวก่อนแล้วเขาถึงเอาตัวมาให้เราอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ แล้วการดูแลคะ เขาก็กินอย่างนี้ กินใบหม่อนอย่างเดียว
ไม่ตอนที่แรกๆเราก็เอามีดมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่น หั่นใบหม่อน
หั่นใบหม่อน <laughs> นึกว่าหั่นหนอนเป็นชิ้นเล็กๆ
หั่นใบหม่อน
อ๋อ หั่นแบบใบหม่อนเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเอามาให้เขากิน
ค่ะ
อย่างเดียวเลยเหรอคะ เขาไม่กินอย่างอื่นเลยเหรอคะ
ไม่กินอย่างอื่น กินแต่
ก็เลี้ยงง่ายนะคะ ก็แค่เอาเอาใบหม่อนมาให้
กินแต่ใบหม่อน
เขาก็อยู่ไปยี่สิบวันแล้วก็กลายเป็นทำรัง
ค่ะ
อ๋อ จริงๆเขาก็ถือว่าเป็น เป็นสัตว์ที่ดูแลง่ายอยู่นะคะใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเราเลี้ยงไหม สองหมื่น ตัวเนี่ย เราจะสามารถทอผ้าไหมได้เป็นปริมาณเยอะแค่ไหนคะ จาก สองหมื่น ตัว
สิบแปดเม็ดค่ะ
สิบแปด เมตร คือถ้าทอเสร็จแล้วจะได้ผ้ายาว
ทอเสร็จแล้วค่ะสิบแปดเม็ดค่ะ
สิบแปดเมตรเหรอคะ เยอะนะคะ จากกระดาษไข่แผ่นเดียว สู่ผ้าไหม สิบแปด เมตร สุดยอดมากและนี่ค่ะก็คือต้นหม่อนที่เราเอาใบไปให้น้องไหมกินนี่ก็คือใบหม่อนที่แท้จริง ส่วนนี้ก็คือลูกของเขาเป็นลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่ค่ะ อันนี้คนเอาไปกินได้ส่วนใบให้น้องไหมกิน ซึ่งจะเอาใบไปให้น้องกินได้เนี่ยเราจะต้องรอให้ใบแก่เต็มที่ก่อนแล้วถึงจะตัดไปให้น้องกินได้ด้วยค่ะ
และหลังจากที่ตัวไหมเข้ารังเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะทำการสาวไหมให้เป็นเส้นยาวๆค่ะ ก่อนที่จะนำไปฟอกแล้วก็ย้อมสี จากนั้นจึงนำไปทอให้เป็นผ้าไหมลวดลายสวยงามอย่างที่เราเห็นกันค่ะเรียกได้ว่ากว่าจะได้ผ้าไหมสวยๆสักผืนเนี่ยต้องใช้ทั้งเวลา ความประณีต ฝีมือแล้วก็ทักษะเฉพาะบุคคล ซึ่งนับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ส่งต่อกันมาแบบรุ่นสู่รุ่น ถือเป็นอัตลักษณ์และวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างมากเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะมาที่นี่ที่เดียวเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับผ้าไหมครบจบทุกขั้นตอนเลยแต่ว่าความสนุกยังไม่หมดแค่นี้ค่ะเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยขิมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่อำเภอสวีต่อค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีจุดเช็คอินแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกเยอะมากๆเลยยังไงติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน
และที่แรกที่ขิมพาทุกคนมาเที่ยวนะคะก็คือที่วัดพระบรมธาตุสวีค่ะที่นี่นะคะถือเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดชุมพรค่ะและพระบรมธาตุนะคะยังถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในจตุธรรมธาตุของทางภาคใต้ค่ะที่มีอายุยาวนานกว่าเจ็ดร้อยปีและมีประวัติศาสตร์ยาวนานมาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะใครที่แวะมาเที่ยวชุมพรนะคะก็ต้องห้ามพลาดที่จะมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
พระบรมธาตุสวีนะคะ คาดกันว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการซ่อมแซมบูรณะอีกหลายครั้ง ปัจจุบันองค์เจดีย์นะคะ มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างด้านละ แปดจุดห้า เมตร ประดับด้วยเสา หก ต้นค่ะ ตกแต่งด้วยรูปปั้นช้างโผล่ศีรษะ สลับกับรูปยักษ์ถือกระบอง และมีเจดีย์องค์เล็กที่จำลองจากแบบเจดีย์องค์ใหญ่ตั้งอยู่รอบฐานทั้งสี่มุม ส่วนบรรยากาศภายในวัดพระธาตุสวีแห่งนี้นะคะ ก็ทั้งสะอาดแล้วก็ร่มรื่นมากๆค่ะวัดตั้งอยู่ริมแม่น้ำสวี ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของชุมชนแห่งนี้ โดยบริเวณริมแม่น้ำนะคะ จะมีศาลพระเสื้อเมือง ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพบูชามาอย่างยาวนานค่ะ และอีกจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวนะคะ นั่นก็คือที่ดอยตาปังแห่งนี้ค่ะ ระหว่างทางที่เรานั่งรถขึ้นมาตลอดระยะทางกว่า สอง กิโลเมตรเนี่ย เราจะได้เห็นชุมชนบ้านบนดอยที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่หลายหลังเลยค่ะ และเมื่อขึ้นมาถึงจุดชมวิวดอยตาปังแล้วนะคะ เราจะสามารถมองเห็นเขาหินปูนที่เรียงรายเหมือนภาพวาด แถมยังสามารถมองเห็นวิวของช่องเขาทะลุจากตรงนี้ได้อีกด้วยค่ะ ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่เราสามารถสูดอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเต็มปอด ท่ามกลางบรรยากาศเย็นสบายที่เต็มไปด้วยป่าไม้เขียวขจีค่ะ แล้วถ้าเรามากางเต็นท์นอนที่นี่ตอนเช้าๆ เราก็จะสามารถตื่นมาดูทะเลหมอกสวยๆได้อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราก็ยังสามารถไปชมทะเลหมอกยามเช้าที่ดอยช้างค่ะ ซึ่งได้รับความนิยมไม่แพ้กัน ที่นี่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ ซึ่งถือว่าไม่สูงมาก เป็นภูมิประเทศที่เหมาะสมกับการชมทะเลหมอกได้แบบตลอดทั้งปี เพราะว่าไม่ค่อยมีลมค่ะ ส่วนถ้าใครอยากมาชมทะเลหมอกสวยๆแบบนี้นะคะ แนะนำว่าต้องมาให้ถึงยอดดอยช่วงประมาณก่อนตีห้าค่ะ โดยสามารถขึ้นรถนำเที่ยวที่พร้อมบริการด้านล่างได้ตั้งแต่ตีสี่กันเลยค่ะ
อีกหนึ่งแห่งที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ก็คือที่นี่ค่ะลานหินตั้งคลองหินดำซึ่งนับว่าเป็นมหัศจรรย์ธรรมชาติแห่งหนึ่งของเมืองชุมพรเลยค่ะ ส่วนของลานหินตั้งนะคะ จะตั้งอยู่บริเวณหน้าทางเข้าค่ะ เป็นกลุ่มแท่งหินขนาดใหญ่ที่ตั้งเรียงรายกันอยู่บนพื้นทำให้เกิดความสวยงามน่าอัศจรรย์มากๆเลยล่ะค่ะ ในส่วนของคลองหินดำนะคะ จะเป็นร่องน้ำที่กัดเซาะหินปูน จนกลายเป็นร่องน้ำลึก และลวดลายหินที่แปลกตาเนี่ยถ้าเรามาช่วงน้ำลดสามารถเดินลงบันไดเหล็กไปที่ข้างล่างได้ด้วยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะถึงแม้จะเป็นพื้นที่เล็กๆ แต่ว่าความสวยงามที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยสวยงามไม่แพ้ที่อื่นเลยค่ะ นอกจากสถานที่สวยๆที่คิมพาทุกคนไปเที่ยวกันในวันนี้แล้วนะคะ ที่ชุมพรเนี่ยเขายังมีที่เที่ยวอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีทั้งทะเลแล้วก็ภูเขาอยู่ด้วยกัน ส่วนใครนะคะที่สนใจผ้าไหมทอมือก็อย่าลืมหาเวลามาเยี่ยมชมแล้วก็อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหม่อนไหมบ้านป่ากล้วยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะรายการ One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชนก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม ที่สนับสนุนแนวคิดและการมีส่วนร่วมในการสร้างนวัตกรรมสื่อใหม่ ที่มีประโยชน์และก็มีคุณภาพต่อสังคมค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ ขิมจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวชมความสนุกสนานของชุมชนไหนกันต่อนั้น อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม